สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับแขกรับเชิญของเราในวันนี้เนี่ยนะครับ เธอสวยเหลือเกินครับ สูงมากด้วย เก่งมากด้วย เพราะเธอคือ Miss Thailand World ปี 2010 นะครับ น้องหนูสิสิริรัตน์เรืองศรีครับ สวัสดีคร
สวัสดีค่ะพี่เอก
ับ เจอกี่ครั้ง ก็ยังเหมือนเดิม
จริงหรือเปล่า
เอาจริง ๆ นะ Miss Thailand World ปี
<laughs> ค่ะ
2010 หนูสินี่
ค่ะ
2020 แล้วนะ
ใช่ก็จากหนึ่งเป็นสองเองค่ะนับหนึ่งแล้วก็สองเลย
<laughs> แล้วก็ 2 เลย
10 ปี
<laughs> แต่แค่เลขหลัก 10 เท่านั้นเอง
ค่ะ
นะ แต่จะหลัก
ใช่ค่ะ
10 หรือกี่สิบเนี่ยรู้สึกยังเหมือนเดิมเลยสตาร์ฟ้ไว้อยู่แบบนี้ไว้
ค่ะ โอ
ไม่เปลี่ยนแปลงไปไหน
ขอบคุณมากค่ะคือจริงๆพอเราบอกว่าตำแหน่ง Miss Thailand World คนก็ต้องบอกว่าเป็นนางงามนางงามคนก็ต้องคิดว่าแบบต้องสวยตลอดไม่ว่าผ่านไป10
อืม ครับ
ปีแล้วเราก็ยังต้องสวยเรียกว่าเป็นบทบาทที่เราจะต้องรับผิดชอบค่ะ
อืมอืม ครับ
ถามว่าดูแลตัวเองไหมแน่นอนค่ะก็ต้องจัดสรรเวลางานยุ่งขนาดไหนเนี่ยเราก็ต้องพยายามหาเวลาดูแลตัวเองแต่จะบอกว่าตัวสีเองเนี่ยไม่ได้เป็นคนที่ต้นทุนผิวต้นทุนความสวยเนี่ย
ต้องดูแล อืม อืม
มีมาตั้งแต่เกิด
อ๋อ
ต้องดูแลตัวเองเพราะว่าเป็นอย่างแรกเลยเป็นคนผิวแพ้ง่ายมาก
อา อ๋อเหรอครับอืม
อาชีพการเป็นนางงามเนี่ยค่ะต้องแต่งหน้าบ่อยแต่งหน้านานก็เหมือนพี่เอกออกรายการอะเนาะอย่างผู้หญิงอะต้องแต่งหน้าหนากว่าอีกแล้วต้องซับระหว่างวัน
เกือบทุกวันอะเนาะเออ อา อ๋อใช่ ไหนจะรองพื้น
ใช
ไหนจะโอ้โฮแป้งฝุ่น
่
ไหนจะโอ้โฮเยอะกว่าผู้ชายอะ
ใช่ค่ะ ก็ทำให้เรียกว่ามีผดมีสิวอุดตันเยอะพอมีสิวอุดตันปุ๊บเราก็เป็นโรคด้อยมืออีกเราก็แบบเห็นสิวไม่ได้เลย
อืม
คิดว่าผู้ชมหลายๆท่านต้องเป็นพี่เอกเป็นไหม
เป็นไงครับ เป็น เป็น เห็นสิวปุ๊บ
พอเป็นสิวปุ๊บ ออกไปพอออกไปปุ๊บมันทิ้งรอยไว้ให้เราว่า
<chuckles> มันสนุกอะ <chuckles>
ฉันเคยผ่านมาที่นี่มาก่อนนะอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นจุดด่างดำเป็นรอยแผลเป็นค่ะแล้วก็ที่สำคัญพออายุเราเข้าเลข3 ไม่อยากจะบอกเลย
เออๆๆ อืม อืม ยังไงครับ
<laughs> ว่าอายุเข้าเลข 3
เป็นไงครับ
ผิวมันก็แบบหย่อนคล้อยอ่ะพี่เอกใช่
ใช่ไหมมันไปตามกาลเวลาอะเนาะ
มันก็แบบตามแรงโน้มถ่วงของโลกไป <laughs> มันก็ตามไป
เออของโลกนะครับ ทีนี้มีดูแลยังไงเข้าคลินิกทำทรีตเมนต์อะไรบ้างไหมเพื่อ
ใช่ค่ะ อืม จริงๆอะสีอะหาตัวช่วยมาตลอด
ฟื้นฟูแก้ไข อืม
แล้วก็พยายามหาวิธีว่าเออทำยังไงให้เราชะลอวัยที่สุดแต่ถามว่าเข้าคลินิกไหมไปทรีทเมนต์เป็นคนเข้าคลินิกไม่ได้
ครับ ทำไมอะ
ทำทรีทเมนต์ไม่ได้อีก
อ้าว
แพ้
เขาก็ทำกันเยอะแยะมากมายไปน
เย่ ใช่ คือบุญ้ไม่ค่อยมีวาสนาเข้าคลินิกไม่ได้คือปบเข้าไปยิงปั๊บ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 ไม่ต้องรอข้ามคืนผดขึ้นมาเลยค่ะ
องสิ โธ่ แพ้เลย อ้าวโอ้โฮ
อย่างเงี้ยก็อ้าวเราก็ไม่มีตัวช่วยที่เรียกว่าคนอื่นเขามีกันละอย่างที่สองอย่างตัวผิวเองก็อย่างที่บอกว่าต้นทุนผิวเราเนี่ยไม่ได้เกิดมาแล้วผิวเปล่งปลั่งผิวอย่างที่เห็นนะคะว่าผิวสีเป็นแบบผิวหญิงไทยเลยผิวสองสีแบบเนี้ย
อืมๆ ครับ อืมๆอืมๆ
เราก็ได้ยินเขาว่าแบบการให้อาหารผิวมันก็เป็นตัวช่วยแต่การให้อาหารผิวเนี่ยค่ะมันจำเป็นต้องให้อย่างต่อเนื่องแล้วก็ให้บ่อย
ครับ ใช่ ครับ
เราก็ไม่มีเวลาที่จะเข้าคลินิกอะอย่างต่อเนื่องแบบนั้นทำให้เกิดเรียกว่า
อืม
มีปัญหา
อืม
มันก็ไม่เห็นผล
ไหนแล้วมันเกิดอะไรขึ้นเราก็ต้องหาวิธีในการดูแลมันจะปล่อยปละละเลยไม่ได้ใช่ไหมอือฮึ
ใช่ค่ะ ค่ะก็โชคดีมากเลยพอดีไปเจอเจ้าของผลิตภัณฑ์แบรนด์ยูกิคอลลาเจนนะคะที่งานเปิดแบรนด์สินค้าเราก็เห็นสไลด์ใช่
ครับ ยูกิคอลลาเจนอะฮะ
เราเห็นตัวสไลด์แล้วก็VTR ในการนำเสนอไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสารสกัด
ครับ อืม
สรรพคุณแล้วก็ว้าวแล้วว่าแบบ
อืม อืม
โหสารสกัดของเขาเนี่ยมี20กว่าชนิดค่ะ
โอ้โเยอะมากเลยนะเออ
ใช่ ที่สำคัญเนี่ยตัวคอลลาเจนเองเป็นคอลลาเจนจากปลาน้ำจืดบางคนเนี่ยบอกว่าอยากทานคอลลาเจนแต่แพ้เพราะว่ามาจากปลาน้ำเค็ม
ครับ อืม อืม
นะคะแต่ว่าตัวยูกิคอลลาเจนเนี่ยค่ะคอลลาเจนมาจากคอลลาเจนที่นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่น
อืม
เขาก็เรียกว่าการันตีคุณภาพแล้ว
อืม อืมมั่นใจอะนะอะฮะ
ใช่ไม่พอค่ะจากบริษัท Wellnex
Wellnex ใช่ไหมครับอืม
ใช่คือใครเป็นคอลลาเจนแฟนพันธุ์แท้เนี่ยจะรู้เลยค่ะว่าคอลลาเจนที่มาจากบริษัทเนี้ยคือมาตรฐานระดับโลก
อืมอานะครับเพราะฉะนั้นมั่นใจเลยอะว่าคือพูดง่ายๆว่าตั้งแต่แหล่งที่มา
ใช่ แล้ว ค่ะ ค่ะ
เรารู้ได้ว่ามาจากไหน
ค่ะ
นะครับส่วนผสมใช่ไหมครั่บปลาน้ำจืด
ใช ค่ะ ใช่ปลาน้ำจืดไม่พอพี่เอกเขาเลี้ยงมาจากในระบบปิด
อะฮะ อ๋อ
ระบบปิดเนี่ยข้อดีคือยังไงเรียกว่าความสะอาดค่ะปลาเนี่ยจะไม่มีสารประหลอดไม่มีตะกั่วไม่มีโลหะหนักที่เจือปนอยู่และที่สำคัญนะคะคอลลาเจนมาตรฐานไม่พอ
ครับ อืม ครับ ครับ
ส่วนผสมที่มีในตัวของยูกิคอลลาเจนเนี่ยก็จะมีผลไม้กว่า
อืม
20 ชนิด
โอ้โฮ
เรียกว่าเป็นสารสกัดที่ให้ประโยชน์กับผิว
ยกตัวอย่างได้ไหมครับว่ามีอะไรบ้างยังไงบ้าง
ไม่ว่าจะเป็นโกจิเบอร์รี่นะคะ
อ๋อ
grape seed ทับทิม
ครับ อืม
เนี้ย
โอ้ตระกูลเหล่านี้นี่คือช่วยในเรื่องของชะลอวัยต่อต้านอนุมูลอิสระโดยเฉพาะเลยนะตระกูลเบอร์รี่เนี่ย
ใช่ ใช่ทำให้ผิวเราเนี่ยเขาเรียกว่าแลดูอ่อนเยาว์
อื
อืม
มโอ้โฮแล้วเวลาดื่มดื่มยังไงครับเป็นซองเป็นผงยังไงบ้างเอ่ย
นะคะ ใช่ คือจริงๆแล้วเป็นซอง1ซองเนี่ยให้อาหารผิว
อะฮะ
15,000 มิลลิกรัมพี่ลองคิดดูว่าอย่างบางทีเรากินวิตามินอะ1 เม็ดเนี่ยมันให้สารสกัดหรือว่าวิตามินผิวแค่1,000 มิลลิกรัม
อืม ครับ อืม 1,000 มิลลิกรัมอันเนี้ยที่เคยได้ยินแบบประมาณเออ
คือยูกิ1 ซองอะค่ะเหมือนเรากิน
เออ อืม
อาหารผิวหรืออาหารเม็ดเนี่ย15 เม็ด
15 <chuckles>
แต่ว่ากินยูกิคอลลาเจนแค่ซองเดียวเอง
เออเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปเปลืองเงินเยอะแยะมากมาย
เท่านั้นเอง ถูกต้องแล้วก็ดูดซึมทันทีแล้วก็มีเขาเรียกว่า
หลายครั้งอืม อือฮึ
แก้ปัญหาผิวใน
แก้ปัญหาผิวตรงจุดเลย
ทุกใช่แล้ว
ใช่ไหมอะนะครับไหนขอดูหน่อยได้ไหมว่า
อ่ะเดี๋ยวมาดูกันเลยไหม ว่าจริงๆ
เวลาดื่มเนี่ยเราจะต้องทำยังไงบ้างมีกระบวนการยังไง
ค่ะ อย่างเงี้ยค่ะก็เป็นซองแบบนี้เล็กๆแบบนี้พกพาสะดวก
อ๋อเป็นซองแบบนี้เลยอือฮึ ครับ
ไม่ยากนะคะแล้วก็
อ๋อเป็นผงอือฮึ
ใช่ค่ะเป็นแบบผงละลายน้ำได้เลยวันหนึ่งเนี่ยทานสักวันละ2ซองเช้าเย็น
อะฮะ ได้เลยใช่ไหมอะฮะ
ค่ะใช่ค่ะเดี๋ยวสิจะเทให้ดู
นี่
อย่างที่บอกพอว่าเป็นโมเลกุลเล็กก็ละลายสีน่ารักแบบนี้นะคะ
อ๋อ อา สีม่วงเนี่ยผมรู้เลยก็คือเป็นสีของเบอร์รี่ใช่ไหม
ใช่แล้วกลิ่นได้กลิ่นเริ่มได้กลิ่นแล้วใช่ไหมขนาดเรายังไม่คนเลยก็จะได้กลิ่นของสตรอเบอรี่
อาพวกตระกูลเบอร์รี่ได้กลิ่นเลย เออ เพราะปกติเนี่ยเวลาทานคอลลาเจนเนี่ยเราจะรู้สึกมันคาว
ค่ะ บางคนเนี่ยอันนี้นี่เป็นปัญหาพอมีคนบอกสิว่าเฮ้ยลองหันมาทานคอลลาเจนสิสิก็จะแบบโอ้สิกินคอลลาเจนแล้วมีแต่คนบอกว่ามันเหม็นคาวอ่ะมันจะกินยากหรือเปล่า
อืม ใช่ๆๆแต่นี่กลิ่นหอมเลยนะครับจริงๆผมนั่งอยู่ตรงเนี้ยได้กลิ่นหอมของสตรอเบอร์รี่เลยอะ
ใช่ค่ะกลิ่นหอมเลย แน่นอนค่ะว่าสำหรับตัวยูกิคอลลาเจนเนี่ยมี3ตัวเลยที่เรียกว่าเป็นไฮไลท์ที่โดนใจสิ
เออ
เพราะสำหรับคนผิวสองสีแบบนี้เราต้องการความกระจ่างใส
ครับ อือฮึ
นะคะเราก็จะมีทั้ง โคเอนไซม์ Q10
อ๋อ อันนี้
แอลกลูตาไทโอนพี่เอก2ตัวแล้วนะตัวที่3เนี่ย
โอ้โฮ มีอีกอื
แอลไซยาโทนิน
มที่ช่วยเลยโดยเฉพาะเลยในเรื่องของผิวพรรณของเรา
ใช่ค่ะ ทำให้แบบบำรุงตั้งแต่ภายในผิวเราแข็งแรงปุ๊บ
ครับ อืม
นอกเหนือจากพวกรอยจุดด่างดำแผลหายไวจางเร็วแลดูอ่อนเยาว์
อื มๆๆๆอืม ครับ ครับ
สู้แดดค่ะ
สู้แดดด้วย
พอผิวเราแข็งแรงเงี้ยการออกแดด
อ๋อ
มันก็จะช่วยเราได้เยอะใช่ค่ะ
เออๆ เพราะว่าเนี่ยอยู่แบบนุสิเนี่ยนะครับผมเป็นนางงามมันต้องเดินทางเยอะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
มันต้องไปที่ต่างๆก็หลายที่บางทีต้องไปตากแดดตากฝนน่ะ
ค่ะ จริงๆแต่จะบอกว่าการอยู่ในสตูก็เหมือนเจอแดดเหมือนกันสปอตไลท์เนาะของรายการเราก็เหมือนกับเราเจอแดดตลอดเวลา
ใช่ไหมแต่งหน้าทุกวันด้วย เออๆๆ ครับ ครับ
ไป outdoor ก็เจอแดดอีก
อืมๆๆอืม
คือทีเนี้ยจะทากันแดดตลอดเวลาทุก4 ชั่วโมงมีใครทาทุก4ชั่วโมงไหม
อืมๆ <chuckles>
ถูกไหมหรือว่าเราจะแต่งตัวอย่างเงี้ยเวลาออกงานมันก็ต้องเปิดหน้าเปิดหลังเปิดแขนเปิดขา
ไม่มี อืม อาใช่ ครับ
ผิวเราก็ต้องปะทะกับแสงแดดโดยตรงเงี้ยค่ะพอผิวแข็งแรงปุ๊บก็สู้แดดเลยทีนี้
ครับอือฮึ นี่เองนะครับผมเชื่อแน่นอนนะครับว่าคุณผู้ชมที่กำลังชมรายการอยู่เนี่ยนะฮะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คิดเหมือนกับหนูสิ
ค่ะ
ไอ้การที่จะให้ได้ครบแบบนี้เนี่ยไอ้จะไปรับประทานยาไปรับประทานอาหารเสริมแบบทีละเม็ดทีละเม็ดเยอะๆๆๆมัน่ก็คงไม่ใช่เรื่องง่ายๆใช่ไหมครับไอ้การจะไปทำทรีตเมนต์จะเข้าคลินิกมันก็ต้องทำต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่องและเสียเงินเยอะแต่อันเนี้ย
ค่ะ อืมใช ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นี่คือทางเลือกที่ดีที่สุดเลยนะครับเพียงแค่เป็นซองแบบนี้นะครับแล้วก็เนี่ยโอ้โหเห็นไหมเห็นไหมเนี่ย
ใช่ค่ะ ค่ะ ได้ใส่เลยไหม
ใสเลยอ่ะ ใสเลยอ่ะเป็นผงแล้วก็เนี่ยเทใส่น้ำนะครับแล้วก็ดื่มได้เลย
หอมด้วย ใช่คือรสชาติเนี่ยก็จะเป็นแบบว่าหวานๆเปรี้ยวๆทานง่ายมากใช่ค่ะแล้วก็ให้ความรู้สึกสดชื่นระหว่างวัน
ดื่มง่ายนะครับ อืม ทีเนี้ย
ค่ะ
แพงไหมอ่ะ <laughs> ถามจริงอยากรู้
โอ้ ต้องบอกว่าสำหรับแฟนรายการของเรานะคะ
<chuckles> เออ
พิเศษสุดๆโปรนี้ไม่เคยมีมาก่อน
จริงว่าพิเศษยังไงไหนบอก
นะคะ จะเป็นโปรสำหรับ1เดือนนะคะ1กล่องเนี่ยจะมี 14ซองนะคะสำหรับ1เดือนเนี่ยสีให้ไปเลย2กล่องปกติเนี่ย
<chuckles> ครับ อืม อืม สองกล่อง
3,000 บาทเอง
อะฮะ
แต่สำหรับแฟนรายการนะคะลดพิเศษค่ะ 1,890 บาท
โอ้จาก 3,000 เหลือ
ใช่
1,890 คุณผู้ชม
ค่ะ ค่ะไม่พอเพราะว่าอยากจะพิเศษจริงๆสำหรับแฟนรายการ
ฮะมีเหรอ ยังไงครับ
จำกัดนะคะ100สายแรกนะคะโทรเข้ามาเลยเนี่ย
อืม อืม
รับไปอีก1กล่อง
ก็คือ3กล่องนี้เลยใช่ไหม
ใช่เท่ากับคุณเนี่ยได้ไปเลยค่ะ3กล่องจริงๆแล้วมูลค่า 4,500 บาท
ครับแ
แต่ว่าเราลดเหลือ 1,890 บาทเท่านั้น
ต่เพียงแค่100สายเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นต้องรีบโทรเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะโทรมาเลยค่ะที่เบอร์
สี่ครับ
021054488 ค่ะหรือว่า
อืม
LINE แอดก็ได้นะคะ yuki.official ค่ะ
ขึ้นอยู่ด้านล่างเนี้ยคุณผู้ชมครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
021054488
ค่ะ
แอดไลน์นะครับมี at sign ด้วยนะฮะ yuki.official
ค่ะ Official ใช
นะครับ
่
แปลว่า3กล่องนี้ก็เดือนครึ่งเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เดือนครึ่งเลยโอ
ก็คือ1ก้ล่องมี14ซองเนี่ยเพื่อผิวกระจ่างใสคือจริงๆแล้วจะคนบอกว่าความสวยหรือกระจ่างใสเหมาะกับผู้หญิงอย่างเดียวไหมไม่เลยเพราะว่าตอนนี้สีจะให้ที่บ้านทานด้วย
อืม อืม อ๋อครับ
เพราะนอกเหนือจากผิวที่ดูกระจ่างใสเราจะได้มา ของแถมคือสุขภาพที่ดี
อืมๆอาครับ
อย่างข้อต่อที่มีปัญหาเนี่ยค่ะ
อือฮึ
พวกเจ็บๆออดๆตามข้อต่อหรืออะไรเงี้ยพี่เอกเริ่มเป็นหรือยัง
อืม ก็เริ่มแล้วนะเอาจริงๆ <chuckles> เพราะพวกแต่เคยได้ยินว่าพวกข้อต่อเนี่ย
<laughs> ค่ะ มันก็คือต้องจริงๆต้องมีคอลลาเจนใช
มันต้องใช้คอลลาเจนอาค่รับ
อันเนี้ยยูกิคอลลาเจนเป็นหนึ่งเดียวเลยที่เรียกว่าพอทานปุ๊บได้ของแถมเป็นสุขภาพ
อืม สุขภาพด้วยไม่ใช่แค่เรื่องผิวพรรณความสวยงามเท่านั้น
ก็ช่วยเรื่องข้อต่อใช่ตอนนี้คุณสามีแล้วก็คนในครอบครัวเนี่ยค่ะก็เริ่มหันมาทานตามแล้ว
นี่
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
คือผมเชื่อว่าการมีสุขภาพที่ดี
ค่ะ
การมีผิวพรรณที่ดีแล้วดูอ่อนกว่าวัยที่เป็นจ่ริงเนี่ยมันเป็นความต้องการมันสร้างความมั่นใจให้กับพวกเราทุกๆคน
ค่ะ ใช ถูกแล้ว เราต้องชะลอวัยของเรา
เราต้องชะลอวัยของเรา
แล้วก็มาตรฐานของเราปลอดภัยแน่นอนค่ะเพราะว่ามีอย.แล้วก็มี
ใช่ อืม
GMP รับรองค่ะ
โอ้นะครับเพราะฉะนั้นการชะลอวัยไม่ต้องใช้เงินเยอะครับคุณผู้ชมแค่ 1,890เท่านั้นเอง
ค่ะ ใช่แล้วสำหรับโปรโมชั่น ใช่แล้วโปรโมชั่นพิเศษนะคะสำหรับแฟนรายการเท่านั้นนะคะวันนี้เลยโปร1เดือน2กล่องปกติ
ใช่ไหม อืม
3,000 บาทแต่วันนี้เราให้ไปเลยค่ะลดพิเศษ
อืม
1,890 บาทไม่พอนะคะจำกัด100สายท่านแรก
ครับ อืม
100ท่านแรกเท่านั้นนะคะเอาไปเลยอีก1กล่องค่ะส่งฟรีทั่วประเทศไทยค่ะ
โอ้โฮ
เท่ากับ 3กล่องมูลค่า 4,500
เหลือ
บาทเหลือเพียงแค่ 1,890 บาทค่ะรีบๆโทรเข้ามานะคะ
ครับ
02 105 4488 ค่ะหรือว่า LINE @yuki.official ค่ะ
วันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะครับหนูสินะครับที่มาพูดคุยกับเรานำเรื่องราวดีๆแบบนี้มาแบ่งปันกันนะครับแล้วเดี๋ยวไว้โอกาสหน้าเราคงจะได้มีโอกาสพูดคุยและเจอกันอีกนะครับ
ค่ะ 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 ได้ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณนะครับ